สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูเจ็บหัวเข่ากั๋นแหมแล้วเจ้า วันนี้เฮาจะมาแก๋งหน่อนะเจ้า มาผ่อกั๋นเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหน่อไม้ หน่อไม้ไร่เนาะ แล้วก็เฮาไปถนอมอาหารนะเจ้า เยียะเป๋นหน่อห้อยละไว้เนาะเจ้าเนาะ จะได้กิ๋นอันเมินๆ บ่ใจ้หน้ามัน เฮาใค่อยากก็เอามากิ๋นเนาะเจ้าเนาะ ต้มแล้วใส่ถุงเจ้า แล้วก็ห้อยละไว้เนาะเจ้าเนาะ ส่วนมาข้างๆ ตรงนี้ก็จะเป๋นพริกหอมแดงหอมขาวเจ้านี่นะ เดี๋ยวอันเฮาจะเอาพริกหอมแดงหอมขาวนี่ไปคั่วกับกระทะหื้อมันหอมก่อนเน่อเนาะ แล้วตรงนี้เจ้า วันนี้มีเห็ด มีเห็ดออรินจิอยู่ ก็เลยใส่ลงไปตวย ข้างๆ นี่ก็จะเป๋นผักละ บ่าแขว้ง แล้วก็ผักแขนะเจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป๋นเครื่องทั้งหมดตี้เฮาจะเอามาแก๋งหน่อกั๋นวันนี้นะเจ้า นะ กำนี้เฮาก็ตั้งน้ำทิ้งไว้เนาะ รอมันหมอกมันเดือดสักหน้อยก็ปอละเจ้า ใส่หน่อไม้ของเฮาลงไป วันนี้เฮาจะแก๋งหมอกสักถ้วยสองถ้วยก็เอาละ แก๋งนักก็เหลือเนาะเจ้าเนาะ นี่ ใส่ลงไป ต้มหน่อของเฮาหื้อมันจืดก่อนเน่อ นี่นะ นี่นะเจ้า ต้มหน่อของเฮาทิ้งไว้เลยหื้อมันจืดเนาะ ถ้าว่าเฮาต้มกำเดียวนี่มันหืนเจ้า มันบ่ลำ เอาหื้อมันจืดๆ หน่อย คั่วพริกกับกระทะเจ้า พริกหอมแดงหอมขาวกับกระทะหอมๆ นี่เจ้า เดี๋ยวเฮาจะต๋ำใส่ในแก๋งหน่อเฮาเน่อ เอา พอฟังเทศก็จะเป๋นหน่อตี้เฮาต้มไว้ตะกี้นะเจ้า ต๋อนนี้มันยังบ่จืดแต่เน่อ เดี๋ยวเฮารอแบบว่ามันจืดๆ แล้วเฮาค่อยปรุงเครื่องกั๋นแหมกำนะเจ้า นี่เจ้า กำนี้หน่อของเฮาเริ่มจืดแล้วนะเจ้า เฮาก็จะใส่ นี่เจ้า พริกหอมแดงหอมขาวตี้เฮาเอาไปคั่วกับกระทะ ไปจี่กับกระทะมาเนาะ ใส่ลงไปเลยกำนี้นะ แก๋งหน่อนี่มันต้องว่าเผ็ดๆ หน่อย เวลาเฮาต๋ำนะเจ้า ต๋ำหมอก ต๋ำบก ต๋ำบับก็เอาละเนาะ บ่ต้องหื้อมันแบบว่าแหลวล้ำ นี่ ปะเถาะ มีสีสันขึ้นมา พอใส่พริกหอมแดงหอมขาวลงไปแล้ว ละไว้เลยนะเจ้า กำนี้นะ ใส่น้ำปลาฮ้าของเฮาลงไปเลย สักนิดสักหน่อย อูมามิเจ้า อูมามิใส่ลงไป น้อย <laughs> น้อย น้อย ใส่มาก อร่อยมาก เห็ดกับบ่าแขว้งเจ้า ใส่ลงไปเลย เห็ดกับบ่าแขว้ง หอมแล้วนะ ใส่ปรุงเครื่องลงไปนี่ ใส่ฮ้า ใส่ผงชูรสลงไป นะเจ้า ต๋อนนี้สุกแล้วเด้อ เฮาจะเอาผักใส่ลงไปแล้วเจ้า นี่ ผักละ ผักแคนะเจ้า แล้วตะกี้ไปอันข้างฮั้ว ฮิมฮั้วเนี่ยเจ้าเนาะ ในบ้านเฮาเนี่ย ได้ใบกอมก่อเจ้า เอาอันใบกอมก่อใส่ตวยหาน้อย หอม เนี่ย เอาละ ใส่ผักเข้าไปแล้วนี่ กลิ่นนี่มาทันทีเลยเจ้า นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูแก๋งหน่อเฮานะเจ้าเนาะ วันนี้เฮาแก๋งใส่อันบ่าแขว้งตวย แล้วก็แก๋งใส่เห็ดตวยนะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่ผักละผักแคเจ้า ผ่อเอาเต๊อะ น่ากิ๋นขนาดเลยนะเจ้า ได้เวลากิ๋นข้าวแล้วเด้อ ขออนุญาตไปกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า